โทนี่แนะตั้งโรงพยาบาลสนามในเรือนจำ ถ้ากลัวทำแล้วแพงก็ไปขอให้พิมรี่พายช่วย ทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้ร่วมเสวนาใน Care Clubhouse and Care Talk เป็นไงวัยรุ่น ปลดล็อก ยูนิคสกิล สู่ยุคใหม่ของวัยเยาวชน กับโทนี่ วูดซัม นายทักษิณได้กล่าวช่วงหนึ่งถึงการจัดการปัญหาการระบาดของโควิดในเรือนจำว่า ตนมานั่งคิดก็คิดถึงนักโทษ เราจะเอาเขาออกมารักษาข้างนอกก็ทำไม่ได้ ก็มานั่งคิดว่าภายในเรือนจำเขามีสนามฟุตบอล มีโรงอาหาร เราสามารถเปลี่ยนมาเป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวได้ไหม เพราะไม่อย่างนั้นก็คงติดเชื้อกันหมด เพราะวัคซีนจะมาพร้อมเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ หรือถ้าจะตั้งโรงพยาบาลสนามมันแพง ก็ไปขอพิมรี่พายตั้งให้ พอตั้งแล้วก็เอาคนออกมาตรงนั้นซะ และไปทยอยฉีดวัคซีน ตนอยากขอให้นายกเชิญคนที่เกี่ยวข้อง เอาคนที่เป็นหมอวิทยาศาสตร์มานั่งระดมว่าสถานการณ์วัคซีนเป็นอย่างไร เอาวัคซีนมาระดม ให้ walk in เต็มที่ วัคซีนไฟเซอร์ โมเดอร์นา ก็รีบๆให้มาจริงๆ เร่งซะ ใครจะจ่ายเงินเอกชนก็ว่าไป เรื่องการเร่งตรวจสำคัญมาก รัฐต้องชัดว่าจะให้ตรวจอย่างไร เก็บเงินไม่เก็บเงิน ตอนนี้อย่าไปห่วงแต่ความมั่นคง มันเป็นเรื่องของเชื้อโรค อย่างที่ตรวจก็คือหาแอนติเจน ที่ตรวจมี positive เยอะมาก ต้องไปตรวจอีกครั้งว่าติดจริงหรือเปล่า บางครั้งบวกไม่เป็นโควิดก็มี ต้องตรวจ แต่ตรวจมันแพงมาก ทำไมมันแพงขนาดนั้น ที่ดูไบ พันห้า ซี พี อาร์ ตรวจเสร็จเขาเอาลงเว็บไซต์ ส่งมาที่มือถือว่าตรวจกี่รอบ ผลเป็นอย่างไร ทำไมถึงไม่ทำ ฝากไปบอกหมออนุทินขยันไปคุยกับนายกหน่อย จะได้เข้าใจ ผมมั่นใจว่าวงการวิทยาศาสตร์ และวงการสาธารณสุขเราแข็งแรง ยกเว้นหมอนกหวีดติดคอ วันนี้เราถือว่าเราเป็นโคในฟาร์ม เอาอะไรมาให้ฉีดก็ฉีด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด